สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิลค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิลนะคะ จะมารีวิว นี่เลยพัสดุจากน้องเฟิร์น Pink Fairy Store นะคะ ก็คือเพจขายของน้องเฟิร์น Pink Fairy นะคะ นี่คือสติกเกอร์ของทางร้านนะ
เดือ
ได้แล้ว โอ้ย
อุ้ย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 
อ๋อ นี่ไงเปิด
เอือ ติดกับไหม
โอ้ยเป็นเซตสไลม์
โอ้
เขาแพ็คมาดีมากเลยนะคะ แบบว่า กลัวกล่องแตกเขาเลยแบบใส่กันกระแทกมาหนามาก นี่นะคะ แกะออกมาแล้วค่ะ นี่คือสไลม์ของน้องเฟิร์นนะคะ
ค่ะ
อุ้ยกล่องใหญ่มากเลยใช่ไหมฟิล
ใช
น่ี่เป็นกล่องแบบนี้นะ อุปกรณ์ภายในกล่องเขาก็จะมีอยู่ข้างในนี้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง ท่านเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ไหน
แกะแล้วค่ะ
ท่านแกะ
โอ
เนี่ยแหละน้องฟิลอุ้ยเปิดออกมามีแต่กลิ่นผลไม้
้
กลิ่นสไลม์
อืม
เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังน้องฟิวถืออันนี้ป้าย ชุดสไลม์ Pink Fairy สไลม์1:1ชุดใหญ่
วู
อันนี้เหมือนจะเป็นคู่มือนะคะ
้
เดี๋ยวเรามาดูของด้านในกันดีกว่า ฝาใส่สไลม์
นี่นะคะมีหลายฝามาก
อันนี้ก็จะเป็นถุงกาวนะคะ กาวนะคะที่เป็นแบบถุงๆแบบนี้นะคะ เป็นทั้งหมด5ถุงค่ะ มีเป็นสีชมพูน้ำใส สีฟ้าน้ำใสนะคะ แล้วก็เป็น สีเหลืองสะท้อนแสง สีชมพูสะท้อนแสง แล้วก็เป็นสีน้ำเงินค่ะ
นี่นะคะคือน้ำยาสไลม์แบบมุกค่ะมี5สีนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นกาวน้ำใสค่ะ เอาไว้แบบว่าพอดีกับตัวน้ำยาเลยนะ เขาตวงมาให้แล้ว แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ไม้คนเหมือนกันนะคะ
<laughs> แม็กคนแบบเป็นไม้
อันนี้จะเป็นน้ำยาสไลม์ คือเขาตวงมาพอดีกับตัวกาวที่เขาตวงให้ในขวดนี้นะคะ สมมุติถ้าเราใช้ขวดนี้เสร็จแล้วก็ตวงให้พอดีเท่าเดิมเท่านี้เลยเนี่ย เท่าขวดนี้แล้วเราก็ใช้กับตัวน้ำยาของเขาได้
น้ำยาสไลม์นะคะมีให้ทั้งหมด7ขวดค่ะเยอะมากๆเลยนะคะ
นี่ค่ะสไลม์เช็คได้สนุกคูณ2สไลม์ Pink Fairy Store ชุดทำสไลม์ Pink Fairy นะคะ ขั้นตอนการทำสไลม์โอ้โห แล้วก็วิธีการติดต่อนะคะ นี่เลย
นี่นะคะคือช่องทางการติดต่อพี่เฟิร์นค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อพี่เฟิร์นได้ตรงนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ
พี่ฟิล์มงั้นเรามาเล่นกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวไปเล่นกันเลยค่ะ
นี่เหรอคือที่คุณ
ใช่แล้ว เพราะฟิล์มดูจากคลิปน้องเฟิร์นนะคะ เขาก็เอาอันนี้เป็นถ้วยผสมเลย
โอ้
ก็ดูใหญ่มาก นี่พี่อยากได้เป็นพวกแบบสีอย่างนี้ก่อนอะแต่เขาบอกว่าสามารถเช็คได้ด้วยนะ
เช็คเช็คเช็คว่าทำให้สีเข้มขึ้นนั่นเอง
ใช่ เพราะว่าสีเขายังตกอยู่ด้านล่างเราต้องขยับก่อน
น้องฟิวช่วยเขย่าไหมโอ้โหสีแบบสะท้อนมาก
ต่อไปนะคะก็ใส่น้ำยาค่ะที่เป็นขวดเล็กๆแบบนี้นะคะคือใส่ไปให้หมดเลยนะเพราะว่าเขาจะตวงมาให้แล้ว
พี่ฟิล์มถ้าทำอย่างเงี้ยง่ายนะแค่ใส่ขั้นตอน2ขั้นตอนเอง
ใส่กาวใส่น้ำยาแล้วก็คนได้เลยนะคะ
แล้วก็ได้แล้ว
จะบีบไปให้หมดเลย
จริงเหรอ ต้องค่อยๆคนนะคะเผื่อจะกระเด็น
ถังสูงไปหรือเปล่านะ
เหมือนเมื่อกี้
ไหนดู นี่ เฮ้ยเข้ากันเร็วมากอะน้องฟิว
เนื้อน่าจะดีนะ
ฟิล์มขอหยิบขึ้นมานวดกันนะคะ
เพื่อนๆเหมือนกระปุกใส่ปีโป้เลย ปีโป้
เข้ากันไวมากๆเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เหมือนฟองจะขึ้นมาจากน้ำยานะคะฟิล์มขอนวดก่อนสไลม์สีแรกนะคะก็เสร็จไวมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็นุ่มมากเลยนะ
ใช่
อุ้ยเนื้อดีจัง
หมดแล้ว
พี่ใส่เลยนะ
ใส่ไปให้หมดเลย อุ้ยน้องฟิวดูสี
อุ้ย ได้เร็วจัง แล้วก็เนื้อนุ่มน่าจะเหมือนเดิมนะ พี่ฟิล์มทำง่ายไหมคะ
ทำง่ายมากเลยค่ะ
สีสวยไหม
สีสวย
เนื้อนิ่มไหม
ยังไม่ได้นวดเลย
<laughs> นุ่มไหม
นุ่มมาก
สีฟ้านะคะก็สีสวยมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นุ่มด้วยนะ
เดี๋ยวฟิล์มจะเช็คอันนี้เรา
เก็บ ปีโป้รส บูฮาวาย
ซีลมาดีมากๆเลยนะคะไม่มีหกเลยค่ะ
ค่ะพี่ฟิล์มสีนี้สวยมากเลยนะ
ใช่สวยมากเลยนะคะ
เป็นสีเหลืองเลมอน พี่ฟิล์มนะคะกำลังคนอยู่ค่ะ
สีนี้นะคะก็สวยเหมือนกันค่ะใช่น้องฟิว
ใช่ค่ะเป็นสีเหลืองเลมอน
ใช่ค่ะ ทำง่ายมากเลยน้องฟิว
พี่ฟิล์มเนื้อดีไหมอ่ะ
เนื้อดีมากเดี๋ยวพี่ขอเอาเศษที่เหลือออกก่อนนะ อุ้ยเสียงแน่นมาก น้องฟิวถึงกับไอ้เลย
อ้าว
สีนี้นะคะก็จะเป็นสีพูค่ะแบบใสนะคะเพราะว่าเขาเป็นแบบว่าใสกิ๊กเลยเห็นไหม
ค่ะ เดี๋ยวน้องฟิวเป็นคนเทน้ำยาพี่ฟิล์มบอกว่าอยู่น้องฟิวก็จะหยุด
น้องฟิว เซตนี้นะคะก็ทำง่ายมากเลยค่ะแค่ใส่น้ำยาแล้วก็กาวค่ะแล้วก็คนได้เลยนะคะ
ค่ะ
แค่นี้ก็ได้ตัวสไลม์แล้ว
ง่ายมากเลยนะคะ ระหว่างรอ
ระหว่างรอ
พี่ฟิล์มสีฟ้าอันสุดท้ายน้องฟิล์มขอทำเองนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวฟิล์มเป็นคนแกะให้นะอันเนี้ย เย้ สีใสสวยอะพี่ฟิล์ม
ไม่ธรรมดานะเนี่ยดูสิดูสิสวยมาก
โอ้
เดี๋ยวพี่แกะนี่ให้แล้วน้องฟิวมาเตรียมตัวทำดู
มันเป็นคนเทด้วยนะ อุ้ย
กลายเป็นสไลม์ตดไปแล้ว
ตดตดตด
น้องฟิวเดี๋ยวเตรียมคนเลยเดี๋ยวพี่ใส่น้ำยาให้ใส่กาวให้
น้องฟิวถึงเวลาจะได้คนแล้ว
สีนี้ดูอ่อนมากเลยเนาะ สีฟ้าน้ำทะเล
น้ำทะเลใต้ ของน้องฟิวนะคะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทำไวมากเลยนะ
ต่อไปนะคะเดี๋ยวฟิล์มก็จะพาน้องฟิวนะคะทำเป็นสีมุกค่ะ
ค่ะ
ไวมากเลยนะคะแป๊บเดียวก็ทำได้5สีแล้ว
เอาสีม่วงกันนะ
ได้น้องฟิวเขย่าก่อน เพราะว่านี่คือกาวที่น้องเฟิร์นนะคะตวงมาให้แล้วแล้วก็จะพอดีกับตัวน้ำยาเลยนะคะ ตกใจ เป็นสีม่วงที่สวยมากเลยนะคะเป็นสีม่วงมุก เดี๋ยวพี่คนให้นะ เดี๋ยวเรามาลองนวดกันเดี๋ยวพี่นวดให้มา
สีนะคะก็ยังเหลืออีก4สีค่ะเดี๋ยวน้องฟินนะคะจะเก็บไว้ทำเล่นต่อค่ะ
แล้วก็น้องเฟิร์นนะคะจะแถมพิเศษมาเลยก็เป็นน้ำยาแบบนี้ค่ะน้ำยานะ นี่ก็เก็บไว้ใช้ต่อได้นะถ้าทำแบบว่าน้ำยาพวกนี้หมดแล้ว
พี่ฟิล์มทำไมพี่ฟิล์มถึงรู้ว่าอันนี้คือน้ำยาเพราะว่าพี่ฟิล์มรู้จักตรงนี้
ใช่
พี่ฟิล์มหมดสีม่วงมุกเลย
ก็นี่คือสีม่วงมุก น้องฟิวลองเล่นดูน้ำยานะคะก็ยังเหลืออีก4สีค่ะก็จะเป็นสีเหลืองมุกนะคะเห็นอย่างนี้อาจจะเป็นสีเหลืองธรรมดาเพราะว่าตัวผงมุกจะอยู่ด้านล่างต้องเขย่าก่อนก็จะกลายเป็นสีมุก เหลืองมุก ฟ้ามุกนะคะฟ้ามุก ชมพูมุกนะคะแล้วก็เขียวมุกค่ะ นี่ก็จะกลายเป็นสีมุกแล้ว
แล้วก็เป็นม่วงมุกด้วย
ก็มีให้เป็นแบบว่าสีมุกทั้งหมด5สีนะคะแต่ว่าตอนนี้คือกาวฟิล์มก็ไม่ได้เตรียมมานะคะเพื่อจะเอามาตวงก็เลยทำได้แค่นี้นะ แล้วก็น้ำยาของน้องเฟิร์นนะคะก็จะเหลือเป็น2ขวดเล็กอีกค่ะ
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
เป็นขวดใหญ่ด้วย น้ำยาพวกนี้นะคะเราก็สามารถเก็บไว้เล่นที่หลังได้นะคะ
ค่ะ
โอ้ นี่นะคะบางมากเลยนะสีนี้ อุ้ยสีนี้สวยมากเลยนะคะแล้วก็บางมากเลยนี่นะคะสีสุดท้ายค่ะก็สวยมากเลยนะคะใสปิ้งเลยสไลม์ของน้องเฟิร์น Pink Fairy Stone นะคะก็เนื้อดีทุกสีเลยค่ะสีก็สวยมากเลยนะคะ
ค่ะ ทำง่ายมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มกับฟิลค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย